สำคัญกว่าบอลมันส์แชมป์จัดไป ขอช่วยนายกไทย
จัดไป
จัดไป พี่น้องก่อนไปช็อตเด็ดพรีเมียร์ลีกตอนนี้ฝนมันตกลงมาแล้วนะฮะ ผมมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าอยากจะบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเนี่ยสวยๆเยอะมาก แต่ว่าทำไมคนถึงยังไม่ค่อยให้ค่ากับประเทศไทย วันนี้หลังจากได้เห็นทางด้านนายกของไทยก็คือพี่เศรษฐาคุณเศรษฐาเนี่ยไปเจอกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เราให้คะแนนคุณเศรษฐา แปด เต็ม สิบ และเขาจะทำยังไงให้ได้จาก แปด เป็น สิบ เต็ม สิบ วันนี้แชมป์จัดไปโค้ชเพิ่มออร่าเพื่อประเทศไทยและบอลไทยจะได้สดใส เจอกับฉีนี่ช็อตแรกนายกเราดูดีนะครับ สูงสง่าหนุ่มกว่า เก้า ปีครับ แล้วก็สูงกว่า สิบสอง เซน
You like basketball?
我听说您挺喜欢篮球。
我不行，
I don't play.
我手小，
My hand
抓篮球抓不住。
ช็อตนี้โอเคนะครับ เวลาคุยเรื่องกีฬาเนี่ยบรรยากาศก็จะสบายสบาย relaxing ถ้าผมเป็นโค้ชหรือว่า consultant ให้กับนายกเนี่ยเราสามารถเพิ่มแต้มได้ ถ้าเรามีความรู้ที่ลึกนะ เช่นอาจจะเสริมได้ว่าจีนนี่เก่งนะ ที่ทำให้มีนักบาสอย่างเหยาหมิงไปเฉิดฉายใน เอ็น บี เอ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์เปลี่ยนความคิดของชาวอเมริกันว่าชาว Asian ก็สามารถเล่นบาสเกตบอลได้ ทางจีนมีแผนจะสร้างเหยาสองยังไงบ้างไหม แต่ท่อนฟุตบอลเนี่ยมี สอง จุดครับ ที่เราสามารถจัดไปให้โดนใจทั้งฉีแล้วก็คนที่เป็นกำลังใจให้กับนายกได้
踢足球还行。
ผู้นำจีนบอกว่าเตะบอลเนี่ยพอได้ แต่นายกเราเนี่ยดันไปพูดว่า you like soccer I like soccer as well ซึ่งคำนี้เราเสียแต้มครับ แชมป์เข้าใจนายกนะฮะ เพราะว่าทั้งนายกแล้วก็แชมป์เนี่ยไปเรียนที่อเมริกามา แล้ว soccer เนี่ยเป็นศัพท์ที่ชาวอเมริกันใช้ฮะ เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยฟุตบอลก็คืออเมริกันฟุตบอลซึ่งทั้งโลกเนี่ยก็จะแซวนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟุตแปลว่าเท้าบอลก็คือบอลก็คือใช้เท้าแตะบอลแต่อเมริกันฟุตบอลที่ชาวอเมริกันเรียกว่าฟุตบอลเนี่ยใช้มือถือลูกที่เหมือนกับไข่ จริงๆ น่าจะเรียกว่า hand egg หรือว่าถือไข่มากกว่า แต่อเมริกาเนี่ยจะชอบแสดงความเก๋าว่าฉันใหญ่อยากจะเรียกอะไรก็ไม่สนนะฮะ ทั้งโลกจะเรียกฟุตบอล ฉันจะเรียกว่า soccer ก็คล้ายกับเวลาที่ตะวันตก บอกเราว่าโอ้โหไทยเนี่ยทรมานใช้ลิงเก็บมะพร้าว แต่ตัวเองเนี่ยดันไปขังห่านและเอาท่อเหล็กเสียบคอ ยัดอาหารจนสัตว์น่าสงสารอ้วกหรือว่าตายคากรงเพื่อที่จะขายตับห่าน บวกกับความสัมพันธ์จีนกับอเมริกาก็ไม่ดีนะฮะ เพราะว่าอเมริกาก็พยายามจะขวางไม่ให้จีนเนี่ยแซงขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง ซึ่งการที่นายกเราคุยกับผู้นำจีน แต่ดันเรียกฟุตบอลว่า soccer เนี่ยสีจิ้นผิงก็อาจจะเข้าใจว่าเราเป็นติ่งอเมริกาออกนอกหน้าได้ ควรเรียกว่าฟุตบอลหรือว่าจูเฉียว พี่น้องครับ การเป็นคนเก่งเนี่ยต้องปรับตัวเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยกองกลางตำนานแมนยูเกือบทั้งชีวิตเนี่ยเรียกฟุตบอลมาตลอด เพราะว่าเล่นหลักๆเนี่ยที่อังกฤษและก็ในยุโรป แต่เมื่อไปเล่นบอลอาชีพที่อเมริกาเบ็คแฮมก็ต้องบังคับตัวเอง แล้วก็จงใจเรียกฟุตบอลว่า soccer เพื่อให้ภาพของตัวเองดูมีความเป็นสากล จุดที่สองครับ
China beat Thailand the other night in the World Cup qualifying.
知道吗？前几天晚上是世界杯的预选赛，中国战胜了泰国。
In Thailand as well.
哎呦，是吗？
In Thailand.
在泰国举行男足的比赛。
In Thailand. 二比一。
นี่ครับ ประโยคที่บอกว่าไทยเนี่ยเพิ่งแพ้จีนคาบ้านเลย แพ้คาบ้านเราเลย พูดแบบนี้ไทยไม่หล่อครับหนึ่งเนี่ยคนที่พูดเก่งมากๆเนี่ยจะไม่เอาจุดอ่อนของประเทศตัวเองมาพูดให้คนอื่นด้อยค่าสองเนี่ยสะท้อนถึงภาวะของผู้นำครับ ขนาดชาติของคุณแพ้เนี่ยคุณยังยิ้มแล้วก็ย้ำว่าชาติเราเพิ่งแพ้คุณ แพ้ที่ไทยด้วย แล้วก็ขำๆแล้วก็มีจังหวะหนึ่งก้มหัวให้เขาอีก ซึ่งวิธีพูดเนี่ยแล้วก็ภาษากาย body language เนี่ยเปิดช่องให้ต่างชาติเห็นว่าคนไทยน่าจะเอาเปรียบได้ง่าย เพราะว่าผู้นำเห็นชาติตัวเองแพ้ ก็ยังยิ้มยิ้มชิวๆซึ่งถ้ามองลึกลงไปอีกเนี่ยอาจจะสะท้อนว่านี่อาจจะเป็นผู้นำที่เห็นผลประโยชน์ส่วนตัวเหนือกว่าส่วนรวมหรือเปล่า เพราะมองกลับกันเนี่ยถ้าบริษัทแสนสิริที่นายกเคยบริหาร ยอดขายหรือว่าภาพลักษณ์ไปแพ้ใครสักคน คนที่อยู่ในโลกธุรกิจก็คงไม่เชื่อว่าคุณเศรษฐาจะยิ้มแล้วก็ไปคุยกับคู่แข่งแสนสิริ แล้วก็บอกว่าบริษัทเราเพิ่งแพ้คุณนะครับ แพ้คาบ้านเลย อ่ะ แล้วพูดยังไงเท่หนึ่งก็คือเราไม่ควรยกสิ่งที่มีใครดูไม่ดีขึ้นมาต่อให้ไทยชนะจีน เราก็ไม่ควรจะไปพูดว่าเฮ้ยเราเพิ่งชนะคุณนะ แต่อาจจะพูดได้ว่าจีนเนี่ยเคยไปบอลโลกหนึ่งครั้งในปี สองพันสอง ไทยกับจีนเนี่ยคือพี่น้อง เรามาหาวิธีร่วมมือกันให้ช้างไทยกับมังกรจีนไปเฉิดฉายในบอลโลกกัน หรือเราจะจัดบอลโลกร่วมกัน แล้วเราไทยกับจีนสองพี่น้องไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศ ถ้ามาทรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเป็นคนที่ดูมีความฝัน มี vision มี ambition นะครับ แล้วมาดูความเหนือชั้นของฉีครับ หลังจากนายกเราย้ำเหลือเกินว่าไทยเพิ่งแพ้จีนนะ แล้วก็แพ้คาบ้านเลย ผู้นำระดับโลกจะตอบยังไง เพื่อไว้หน้าแล้วก็ไม่สร้างความอับอายให้บอลไทยไปมากกว่านี้
但是我 觉得侥幸成分大，
Hard worker. No, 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 no.
因为我现在对我们国家足球队呢，我呃不敢肯定他们的这个啊水平，
I don't comment on the
有起伏，有起伏。
นี่ครับเขาแก้เกมโดยการบอกว่าผมว่าจีนโชคดีมากกว่านะ อันนี้ก็เป็นการพยุงภาพลักษณ์ของไทยไม่ให้ดูแย่ไปกว่านี้ ซึ่งแชมป์ว่าถ้าตะวันออกจะยิ่งใหญ่เนี่ย ไม่ต้องพูดอังกฤษเลยก็ได้ครับ เราหาล่ามแปลไทยเป็นจีน แล้วก็ให้ฝั่งจีนแปลจีนเป็นไทยนะฮะ แล้วก็ขอย้ำนะครับว่าเห็นใจนายกครับ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนบทบาทจากนักธุรกิจมาเป็นผู้นำ โดยรวมเนี่ยผมว่าดูโอเคเลยนะ ภาพรวมใหญ่ๆในการเจอคนระดับโลกเนี่ยมีแค่ สี่ จุดเท่านั้นที่ยังไม่ perfect ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องฮะ การพูดให้เท่บวกเทพเนี่ยไม่ง่าย แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ ผู้นำผู้บริหารองค์กรบริษัทไหนอยากเพิ่มออร่าระดับโลกให้กับเรา แชมป์
จัดไป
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 ตอนนี้มีนักฟุตบอลที่ดังและเก่งมากๆ หายไปเลยฮะ หายไปอย่างเป็นปริศนา ตอนนี้เกิดขึ้นแล้วครับ นักบาส number one ไม่ได้มาจากเมกัน
ชนะไปเลย
แชมป์จัดไป